สวัสดีครับ เจอกันครับกับยายสมครัวบ้านๆมื้อนี้สิมา ผัดดอกหอมใส่กุ้งครับ นี่ครับผมดอกหอมจากตลาดก็มีพริกสดแต้มสีสันแน่ แล้วก็กุ้งประมาณครึ่งโลครับกุ้งนี่แกะเกล็ดผ่าหลังครับ ก็มี กระเทียม ตำแล้วก็มีน้ำมันหอย เออซอสฝาเขียวครับ แล้วก็รสดีน้ำตาลแค่นี้แหละครับผมอ่า มาเริ่มลงมือเฮ็ดนำกันเลยครับผมนี่ก็ใส่น้ำมันพืชลงใส่กระทะประมาณทัพพีหนึ่งครับนี่ก็ฮ้อนได้ที่แล้วละครับผม เอามาผัดกุ้งนำกันเลยครับนี่กุ้งแกะเกล็ดผ่าหลังครับ ประมาณครึ่งกิโล ครับอืม อืมผัดกุ้งให้สุกเลย ผัดได้แป๊บนึงก็ตามด้วยกระเทียมเลยครับกระเทียมบดกระเทียมตำน่าละเอียดครับ ผัดใส่กันกับกุ้งเลย นี่ก็เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆครับสั้นๆครับเฮ็ดบ่โดนเดี๋ยวก็แล้วครับผม ผัดให้หอมครับผม ครับนี่ก็ผัดกุ้งสุกแล้วครับกับกระเทียมใส่กันตามด้วยต้นหอมครับอันนี้คือ แดงเติมเงินนิดหน่อย
มันคือต้นหอมบ่
ผัดใส่กันเลย ต้นหอมนี่ก็มีคุณประโยชน์มากมายครับผม
เป็นหยัง
ดอกหอมอืม
อ๋อ
ช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อครับ เนี่ยต้นหอมเนี่ย รักษาฟกช้ำดำเขียวครับอืมป้องกันมะเร็งต้านหวัดอืมโอ้ประโยชน์หลายครับอี เป็นแหล่งรวมของสารอาหารครับ เกิดวิตามินดี ช่วยบำรุงความจำน้ำด้วยครับผมต้นหอมเนี่ย ครับนี่ก็เฮากับผัดสุกแล้วครับเอามาปรุงกันเลยครับอืมน้ำมันหอยใส่ลงไปครับอืมสามช้อนโต๊ะครับผมอืมน้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวอ่าสองช้อนครับอืมใส่ลงไปเลยครับอืม นี่ก็เครื่องปรุงเฮามีรสดีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับรสดีใส่ลงไป อืม ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลนี่ก็ต้นหอมเนี่ยมีความหวานแน่นิดหน่อยน้ำตาลนี่ก็ใส่น้อยแน่ครับอ่าครึ่งช้อนครับ ครึ่งช้อน ครับผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับผมอืม เสร็จง่ายๆครับ ผัดดอกหอมใส่กุ้งสดใส่กุ้ง นี่ก็เตรียมเสิร์ฟได้แล้วครับ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัด กุ้งใส่ต้นหอมครับ นี่ เฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้วแล้วครับผม อ่า เสร็จแล้วครับมาลองซิมมึงกัน เป็นไดนี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับสุกแล้ว แซ่บถึกใจครับอีหลีครับผมอืมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ